เราจะไปกันที่
เราจะไปกันที่ดรธนพรศรียากูลค่ะ ผู้อำนวยการนะคะ สถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบาย สวกนค่ะ อืม
สักครู่หนึ่งต่อสายไปที่ดรธนพรนะครับ
สวัสดีค่ะ ดรธนพรค่ะ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์ครับพี่ดนัยครับ
ครับประเด็นของอาจารย์ก็คือ พรรคเล็ก
ครับพี่
อย่ามองแค่ไม้ประดับถูกไหม
ใช่ครับ
เออ
ฮะ
ใช่ครับพี่ผมขออนุญาตเริ่มเริ่มเลยนะครับพี่ผมคิดว่ามีน่าสนใจอยู่สักสามพรรค
สามพรรค
นะครับ
สามพรรคเล็กนะอืม
เอาเริ่มจากเรื่องสิ่งแวดล้อมก่อนเลยสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยนะครับพรรคใหญ่นะครับก็ขายก็ขายไอเดียกันบรรเจิดไปหมดนะครับ
ครับ
อืม
แต่หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าต้นกำเนิดไอเดียแท้ๆเนี่ยนะครับมาจากพรรคเล็กชื่อพรรคกรีนครับ
พรรคกรีน
พรรคกรีนสีเขียวเนี่ยนะอืม
ครับ พรรคกรีนเนี่ยนะครับที่หัวหน้าพรรคชื่อพงษาชูแนมเนี่ยนะครับ คุณพงษาชูแนมเนี่ยนะครับเป็นตัวจริงเสียงจริงในแวดวงป่าไม้
ครับ
อืม
นะครับเพราะเคยเป็นหัวหน้าหน่วยต้นน้ำทำงานปลูกป่ามาทั้งชีวิต
ครับ
นะครับแล้วเชื่อไหมครับว่ายังไม่มีสสสักคนเดียวเนี่ยแต่ผลักดันเรื่องใหญ่ๆสำเร็จไปแล้วหนึ่งเรื่อง
ครับ
เรื่องที่ว่าก็คือว่าปลดล็อกไม้สงวนหวงห้ามนะครับไม้สักตะเคียนอะไรทั้งหลายพยุงต่างๆเนี่ยให้เอามาปลูกในที่กรรมสิทธิ์เอกชนแล้วก็ตัดขายได้ นะครับ
ครับ
จึงเป็นที่มาของนโยบายของพรรคใหญ่ที่บอกเรื่องอะไรครับพันธบัตรต้นไม้นี่ไงครับพี่ นะครับ
พันธบัตรต้นไม้
อืม
ใช่ครับที่พรรคสารพัดพรรคเนี่ยเอามาเป็นนโยบายพรรคกันเนี่ยตอนนี้ส่งเสริมให้ปลูกต้นไม้แปลงต้นไม้ให้มีมูลค่าเอาไปค้ำประกันอขอเงินกู้ได้เนี่ยเหล่านี้ล้วนมาจากการเคลื่อนไหวการรณรงค์ของพรรคกรีนครับคุณพงษาชูแนมครับ
โอ้ครับครับแต่สังคมไม่รู้แต่สังคม
นะครับ ที่
ไม่รู้เลย
ไม่รู้
ใช่ครับรวมถึงเรื่องการส่งเสริมเกษตรอินทรีย์นะครับและเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับที่ลุงป้อมบอกว่ามีที่ทำกินเนี่ย
ค่ะ
ไอเดียนะครับในการขับเคลื่อนเรื่องนี้มานะครับตั้งแต่ต้นเนี่ยมาจากคุณมาจากพรรคกรีนครับ
ไอเดียอะไรครับไอเดียอะไรฮะ
นะครับ
ไอ
ไอเดียเรื่องของการจัดโฉนดเอ่อโทษนะครับจัดสิทธิที่ดินทำกินให้กับชุมชน นะครับ
อืมโฉนดชุมชนอืม
เรื่องนี้นะครับมีการพูดถ้าเป็น เอ็น จี โอ เนี่ยก็จะรู้จักในนามกลุ่มพีมูฟใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าในนามของพรรคการเมืองเนี่ยนะครับพรรคกรีนเนี่ยเป็นพรรคต้นๆนะครับที่พูดเรื่องนี้
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่าพรรคเล็กๆแบบนี้แหละครับก็จะเป็นพรรคหนึ่งนะครับที่ที่มีคุณค่า
ครับ
นะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยพรรคกรีนเนี่ยเป็นพรรคที่ชัดเจนมาตั้งแต่ต้น
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าด้วยข้อจำกัดด้าน หลายๆด้านก็อาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักกันนะ นะครับ
โอเค
อืม
โอเค
พรรคที่สองครับผมชื่ออาจจะไม่คุ้นหูนะครับชื่อพรรคเป็นธรรมครับ
ครับ